สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีอะไรบางอย่างจะมาแกะกล่องรีวิวดูพร้อมๆกันนะครับ นั่นก็คือหูฟังครับผมแทน ตัวนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ เพิ่งสั่งมาเป็นหูฟัง earbud นะฮะยี่ห้อ Auglamour นะครับ ผมเห็นเขาอ่านกันอย่างนี้นะก็คือว่าไม่รู้อ่านถูกต้องหรือเปล่านะครับเนี่ยสะกดตามนี้นะครับ Auglamour RX-1 นะครับรุ่น RX-1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เอาเริ่มเลย กล่องที่ได้มานะฮะก็จะเป็นนี่เลยฮะ เป็นพลาสติกซีลใสๆเข้ามานะครับ หูฟัง earbud เนี่ยเป็นหูฟังที่ใส่ ไม่ได้แหย่เข้าไปในหูเหมือนหูฟัง in-ear นะครับ ก็คือใส่แล้วจะให้ความรู้สึกที่สบายนะฮะแล้วก็ไม่อุดอู้อยู่ในหู คือถ้าเป็นลักษณะหูฟัง in-ear เนี่ย นะครับมันจะเป็นจุกเหมือนตัวนี้คล้ายๆ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวนี้เป็นหูฟังโซนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น in-ear นะครับ ก็คือเวลาใส่เนี่ยเราจะเสียบเข้าไปในหูเลยซ้ายขวาพึบแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเต็มรูหูพอดีนะ เสียงที่ได้มันจะชัดเจนแล้วก็มีการปิดเสียงภายนอกเพราะว่าตัวจุกยางตรงนี้เนี่ยมันจะคุมรูหูเราพอดีนะครับ ผมมันจะเต็มรูหูพอดี นะ แต่ว่า ใส่นานๆนะบางคนก็จะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะอึดอัดนิดนึง มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ก็ feel เดียวกันผมก็เหมือนกันนะฮะถ้าใส่นานๆก็อาจจะล้าหูได้นะฮะก็เลยได้มีโอกาสไปหาหูฟังมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย ไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อยเองครับผม นะฮะราคาประมาณ900กว่าบาทนะครับ แต่ว่าวัสดุแล้วก็ดูงานโดยเฉพาะดูงานกล่องที่เพิ่งได้มาเนี่ย ผมว่า ใช้ได้เหมือนกันนะ ดูดีครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะช่วงท้ายจะดูว่า แนวเสียงลักษณะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะฟังเล่าให้ฟังครับ ตัวหูฟัง earbud นะครับ หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวพวกนี้นะครับ เหมือนที่เขาแถมมากับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็น earbud แบบหนึ่งนะ เป็นรูปแบบที่เขาเจาะรูด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นะฮะเพื่อผลทางที่ทางเสียงของเขานะครับ ตัวนี้จะฟังสบายนะครับ แต่ว่าน้ำเสียงเรื่องเสียงทุ้มเสียงเบสอะไรเงี้ยอาจจะสู้พวกหูฟัง in-ear ไม่ได้นะครับ มาเรามาแกะกล่องตัว Auglamour ตัวนี้แล้วกันนะ มียางรัดกล่องมาสีเหลืองๆน่าจะเอาไว้รัดเป็นพวกแอมมากกว่านะครับ สำหรับใครที่มีเครื่องเล่นเพลงหรือว่ารัดมือถือกับตัวแอมพกพาอะไรพวกนี้นะฮะนะก็แถมมาให้ เปิดฝามาปุ๊บนี่แทนแทนแทน ก็จะเป็นหูฟังเลยครับ ตัวนี้จะเป็นไม้นะฮะ เป็นไม้แกะไงวะ ชึบ นะก็แกะมาธรรมดานี่แหละนะ เป็นไม้นี่ ไม้ตัวนี้เอาไว้ทำ ที่ตั้งโทรศัพท์ได้ นะครับ เอาไว้วางโทรศัพท์นะครับมาตรงนี้ ตัวไม้ตัวนี้นะครับมีชื่อเว็บไซต์สลักไปด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้ตั้งโทรศัพท์ได้นะครับก็ดีไซน์เก๋ไก๋ครับไอเดียดีมากนะไม่ใช่เป็นกล่องเปล่าๆทิ้งขว้าง นะอันนี้ราคาแค่900กว่าบาทนะครับหูฟังตัวนี้ แล้วก็แล้วแต่โปรโมชั่นของทางร้านนะครับว่าจะได้โปรโมชั่นอะไรเท่าไหร่ต่อมาก็จะเป็นกล่องธรรมดาครับกล่องพลาสติกก็สามารถใส่ของได้อีกนะ ในกล่องเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ก็จะเป็น เจาะรู นะครับเดี๋ยวเปิด ชวบโอ้โห ตัวสายหูฟังจะอยู่ในกระเป๋าเล็กๆอีกทีนึงนะครับก็คือเป็นกระเป๋าที่เขาแถมให้นั่นแหละ เป็นกระเป๋าที่ดูดีเลยครับผม มูลค่ากระเป๋านี่ก็คงจะหลายสิบบาทนะ ฮะโอ้ลายเคปล่าด้วย สามารถใส่ เมมใส่อะไรได้อีกกระจุกกระจิกมี โอ้โหมีสาย wristband เป็นสายรัดแอมนะครับให้อีกเส้นหนึ่งนะเส้นค่อนข้างใหญ่พอๆกันเท่ากับว่า หูฟังตัวนี้มีสายให้2เส้นเลยนะครับเส้นใหญ่กับเส้นเล็กนะฮะ แถมดีมากครับของแถม เอามาดูของแถมอีกอันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นคลิปหนีบนะครับคลิปหนีบหูฟัง แล้วก็มีอันนี้เหมือนกับเป็นโลโก้เขานะครับ นะเป็นเพลทเอาไว้ ติด ประดับนะครับถือเป็นการโฆษณาช่วยเขาในตัวนะแต่ผมอ่านก็ยังไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะฮะแต่คือเป็นโลโก้เขานั่นแหละครับสัญลักษณ์ของเขา Auglamour นี่เองตัว A กับตัว G นะครับอ่ะ แล้วก็มีนี่ครับฟองน้ำหูฟัง ฟองน้ำหูฟังให้มา มีทั้งแบบเจาะรู นะครับ เจาะรูตรงกลางเหมือนโดนัทนะเหมือนตัวเนี้ยนะครับ กับแบบไม่เจาะรูเหมือนหูฟัง earbud ทั่วๆไปนะครับ6คู่ นะครับ เป็นหูฟังที่แถมฟองน้ำมาให้6คู่ นะครับอ่ะ เก็บก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาลักษณะ ของรุ่นนี้นะครับ Auglamour รุ่น RX-1 เนี่ยนะครับในหน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยแล้วก็ตามที่คนที่เขานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ รู้สึกมันจะมีด้วยกัน3สีนะครับมีสีเงินนะฮะแล้วก็สีทองแล้วก็สีเทาดำนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปดูของผมจะได้มาเป็นตัวสีทองนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมมองเนี่ยคือทองมันไม่ออกทองเลื่อมแบบ เหลืองอร่ามนะเหมือนทองหลังพระอะไรเงี้ยอันนี้เป็นทองที่แบบว่า ทองแบบ หม่นๆนะครับ เป็นเหมือนสีโลหะมากกว่านะผมว่า นะอันนี้คือสีทองจริงหรือเปล่าเนี่ย ทองนะก็คือเราสั่งมาทองแหละเขาก็เอาทองมาให้แหละ แต่มันเป็นทองแบบทองหม่นๆนะครับผมสวยครับผมดูแล้วรู้สึกมันอาร์ตมันล็อกอ่ะมันดูดี นะส่วนตัวตะแกรงหูฟังตัวนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นมิเนียมหรือเปล่า เป็นโลหะแล้วข้างๆก็เป็นขอบยางฝืดๆนิดนึงนะครับเป็นพลาสติกนะครับหุ้มตัวหูฟังไว้ตัวด้านบนก็จะสลักโลโก้ของยี่ห้อเขานะครับผม Auglamour นั่นแหละนะครับพิมพ์ตามนี้ นะแล้วก็หูฟังเนี่ยมี แยกนะครับซ้ายขวา นะครับมีสลักแยกไว้ตรงนี้ระบุชัดเจนว่า LR นะครับ นะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับชัดๆสวยนะตัวจริงรู้สึกสวยครับ มีน้ำหนัก นิดนึงนะแต่ไม่หนักครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าหนักอะไรหรอก แต่ไม่ได้เบาเหมือนพวกพลาสติกธรรมดาทั่วๆไปแน่นอน นะครับตัวนี้ตัวสายนะครับเป็นสายข้างในเป็นสายถักเกลียว เหมือนเป็นเกลียว2นะฮะแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่ง ครับหุ้มพลาสติกข้างในสายไว้ ตัวนี้มี2รุ่นนะฮะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีรุ่นที่มีไมโครโฟนกับรุ่นที่ไม่มีไมค์ผมสั่งเป็นรุ่นที่มีไมโครโฟนมาก็จะมีปุ่ม มาให้3ปุ่มนะคิดว่าน่าจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ คือบางรุ่นหูฟังที่มีไมค์มันก็จะมีปุ่มเดียวก็มีนะแต่รุ่นนี้ให้มา3ปุ่มเลยคือสามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียง ในตัวสายหูฟังได้เลยนะฮะ เถิบถัดมา ก็จะเป็นตัวแยกสายนะครับผมตัวแยกสายสลักตัวนี้เหมือนจะเป็น น่าจะเป็นพลาสติกหุ้มนะครับ แต่สวยครับงานดีมากเลยครับเนี่ยผมว่าโหเกินราคา ของแถมก็เยอะ นะแล้วก็สายยาวมาตรฐานครับผม ทีนี้ตัว แจ็คเสียบ คือเขามีรายละเอียดเฉพาะทางของเขาเยอะมาก นะดูสิ เนี่ยเป็นสลักโลโก้เป็นลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะฮะสัญลักษณ์โลโก้ของเขาหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแจ็คอะไรเอ่ย นะตัวแจ็คก็มีบ่านิดนึงนะครับ เนี่ยครับให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หูฟังเนี่ยเป็นโลหะนะเคาะแล้วก็ดังป๊อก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 เลยเนี่ย งานดีครับเนื้องานดีมากสายยางก็จะ ให้ความรู้สึกที่ ไม่ใช่ของถูกอะนะครับสัมผัสแล้วมันมีความเหนียวเหนียวนิดนึงเหนียวหนึบหนึบอะนะไม่เหนียวเหนียวเหนียว มีความหนึบหนึบ นะครับผม โหราคา 800-900เอาง่ายๆนะถูกๆเลย เดี๋ยวขอตัวไปลองฟังเสียงมาดูนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ โอเค สายมันเข้าไปอยู่ในหูฟังแล้วตัวนี้มันแบบมันเปลือยให้เห็นตัวช่วงเนี้ยนะโอ้ออกแบบดีไซน์ดีชอบมากเลย สวยครับผม ราคาหลักร้อยนะครับ ลองหาซื้อมาดูกันได้ หลังจากที่ผมได้ไปลองฟังดูนะครับ สัก 1-2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ เดี๋ยวได้ความรู้สึกยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะเล่าให้ฟังเนี่ย ผมลืมพูดถึงตัวนี้นะครับ ในคู่มือของเขาเนี่ยจะมีรายละเอียดมาให้นะครับ ก็คือรายละเอียดของหูฟังนะ มันจะมีค่า ต่างๆนะ ที่เพื่อนๆอาจจะอยากรู้ก็ จะอ่านให้ฟังก็จะมี driver unit นะครับ ขนาดนะ 14.3 มม. นะครับ ค่าความถี่ตั้งแต่ 10 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็จะมีค่าอะไรเอ่ย ความต้านทานเนาะ 15 โอห์ม ประมาณนี้บวกลบ 3.5 นะฮะ ค่า sensitive ก็อยู่ที่ 105 เดซิเบลนะครับ อย่างอื่นก็มีอะไรกัน ก็ไม่บอกแล้วเป็นสายออกซิเจนฟรี นะฮะ ความยาวประมาณ 120 เซน นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีรายละเอียดว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะ มี cotton earbud 6 คู่เอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม นะ อันนี้เก็บไปเป็นคู่มือภาษาจีนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ฟังว่าความรู้สึกผมเป็นยังไงนะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่นักฟังเพลงอะไรมากมายนะ แต่ว่าพอได้ฟังเสียงเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ย ความรู้สึกก่อนเลยเอาก่อนที่จะฟังก็คือ feeling นะครับ feeling ในการใส่นะ ใส่สบาย หยิบจับง่ายนะครับ จับเข้าถอดเข้าถอดออกเนี่ยสบายมาก ไซส์ที่ใส่เนี่ยความรู้สึกว่ากำลังดี นะครับ หูผมเป็นคนหูเล็กนะฮะ ผมเป็นคนหูเล็กเนี่ยไซส์ตัวเนี้ยใส่ได้สบายเลยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนี่น่าจะสบายเหมือนกัน ก็คือว่าตัวเส้นรอบวงมันเนี่ยมันไม่ใหญ่มากนะครับ แนวเสียงนะครับผม เท่าที่ฟังเลยนะ ให้ความรู้สึกว่าตัวเนี้ยให้ความรู้สึกอุ่นๆนะครับผมเป็นเพลงอะไรก็ตามแต่ฟังแล้วมันมีความอุ่นนะครับ ความฟังสบายแบบ มันน่าจะเป็นหูฟังที่ต้องเลือกเพลงฟังนิดนึง คือมันจะไม่ overall มากฟังได้ทุกแนวอะไรขนาดนั้นผมว่านะ คือหมายถึงว่า ฟังเพลงเหมือนเป็นเพลงเพื่อชีวิตเพลงอะไรที่เน้นเสียงกลางนะฮะ เสียงนักร้องเนี่ยนำโด่งออกมานะครับ เสียงกีตาร์ เสียงเครื่องสายเนี่ยได้ยินในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเสียงเบส เสียงแซก เสียงกลอง เสียงแต๊กอะไรพวกนี้เนี่ย ไม่ค่อยออกนะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสไม่ค่อยมีนะฮะ แต่ถือว่า เงียบหายไปเลยนะไม่ใช่นะ มันมีแต่ว่ามันไม่เด่นออกมา มันไม่พุ่ง มันไม่ปะทะนะครับ ก็เสียงกลางเนี่ย เสียงนักร้องเนี่ยโอเคให้ความรู้สึกอุ่นๆเหมือนที่ผมว่าเนี่ย ฟังเพลงพวกแนวเพื่อชีวิตอย่างตะกี้ผมฟังอยู่หลายแนว อย่างถ้าพวกเสียงแหลมๆแผดๆอย่างพวกไมเคิลแจ็คสันพวกอะไรพวกนี้เนี่ย จะฟังไม่ค่อยสนุกนะครับแต่พอหันมาฟังอย่างพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์พวกเพลงเพื่อชีวิตอย่างเมื่อกี้ฟังไปก็อะไรนะ เนี่ย ไอ กระท่อมกัญชาอย่างเงี้ยฮะของมาริฮอนน่าอะไรพวกเนี้ยมันฟังแล้วมันได้ feel นะครับคือมันเคลิ้มมันเป็นหูฟังที่ให้ความรู้สึกที่ฟังแล้วชวนละมุนนะชวนหลับชวนละมุนฟังเพลินนะครับผมแต่ว่าถือว่าฟังได้ทุกเพลงขนาดนั้นไหมผมว่าอาจจะยังไม่ใช่นะครับแล้วก็ความรู้สึก คุ้มค่ากับราคาไหมเคยเจอตัวหูฟังที่เสียงดีกว่านี้นะครับในราคาที่ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าตัวเนี้ยราคาสักประมาณ ต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่งเนี่ยสักประมาณสัก 500-600 ก็ถือว่า โอเคอยู่ในระดับนี้นะครับพอได้อยู่ผมลองเคยฟังอยู่ 2-3 ยี่ห้อก็เคย ราคาประมาณเนี้ยมีเสียงที่ดีกว่านี้อยู่นะครับผมเพื่อนๆต้องลองไปฟังดูนะซื้อหูฟัง ครับส่วนตัวนี้บอกตรงว่าผมไม่ได้ลองฟัง <laughs> ผมสั่งทางเว็บมาพอดีเห็นมันมีลดราคาอะไรก็ตามแต่นะฮะก็ หนึ่งคือชอบดีไซน์เลยครับซื้อเพราะดีไซน์เวลาซื้อหูฟังเนี่ยซื้อที่ดีไซน์คุณก็จะได้ดีไซน์นะแต่คุณก็จะไม่ได้เสียงนะครับผมแต่ถามว่าผมฟังได้ไหมผมฟังได้นะแต่ว่าต้องเลือกเพลงฟังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเพื่อนๆ พวกเพลงเพื่อชีวิตมีเสียงนักร้องอุ่นๆหวานๆอย่างเงี้ยฮะฟังดีฟังเพลินเลยครับผม แล้วก็เสียงเบสเนี่ยบางเพลงที่มันมีเบสก็แน่นออกมาเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับฟังได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นแบบเพลงลักษณะเสียงแซกเสียงแต๊กชัดเจนเหมือนพวกสไตล์กระฉับกระเฉงอะไรพวกนี้นะครับผม ให้ไม่ได้นะครับตัวนี้ อย่างตะกี้นี่ผมก็ลองฟังผมไม่มีหูฟังตัวอื่นที่จะเป็นลักษณะที่พอจะวัดกันได้นะผมมีหลักๆก็มีตัวเดียวคือตัวโซนี่ตัวนี้นะครับซึ่งสไตล์เสียงของโซนี่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะกระฉับกระเฉงแล้วก็มีเบสนะครับเบสแน่นกระชับฟังมันฟัง แนวเทคนิค techno dance อะไรพวกนี้นะครับพวกโซนี่นี่ได้หมดนะครับแต่พอมา feel เรื่อง ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันคนละแนวกันเลยนะฮะก็ต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้แล้วกันนะถือเป็นการรีวิวจากความเห็นของผมส่วนตัวนะครับ ถ้า มีใครเห็นอะไรที่มันเป็นข้อแนะนำหรือว่าเพิ่มเติมอะไรมาก็แนะนำกันมาได้นะฮะ เรื่องความสบายใส่สบายเนี่ยโอเคเลยครับให้อันดับหนึ่งเลยใส่สบายถอดเข้าถอดออกง่ายนะฮะสบาย นะดีไซน์เนี่ยสวยผ่านนะครับดีไซน์ชอบมาก นะครับเส้นเล็กๆนะไม่ดูไม่กล่องแก่งนะดูไม่เหมือนหูฟังราคาถูกนะครับดูมีราคาแหละนะ แค่ดีไซน์นี่ก็ผ่านแล้วครับผมนะถ้าราคานี่ซื้อได้ประมาณสัก 500-600 เนี่ยจะถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ก็ขอจบรีวิวเรื่องหูฟังตัว Auglamour รุ่นอะไรล่ะ RX-1 ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการหูฟังที่ มีความสวยงามนะมีความดูดิ มันเรโทรมันเหมือนโลหะมันเหมือน Hard Rock Cafe เลย นะสวยนะครับผม นะแล้วก็ให้โทนน้ำเสียงที่อุ่นๆฟังเพลงเพื่อชีวิตฟังเพลงอะไรที่ ฟังแล้วเคลิบเคลิ้มนะครับฟังสบายๆนะไม่เอากระจ่างใสมากนะครับ ก็เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการเบสแน่นๆเยอะๆมีความเสียงแหลมเสียงสูงอะไรขนาดนั้นน่ะตัวนี้อาจจะยังให้ไม่ได้นะครับ นะก็ แนะนำได้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อนๆชอบไม่ชอบก็ลองดูนะครับผม นะก็อย่าลืมนะครับถ้าซื้อหูฟังก็ต้องไปลองฟังนะครับ ขอจบรีวิวตัว หูฟัง Auglamour RX-1 ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย